สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง kumpeemakhos นะครับ วันนี้ก็จะเป็นซีรีส์การตอบคำถามนะครับ พอดีมีผู้ส่งคำถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับ เดินมาตรฐานแล้วเจอกับทางด้าน ห้าแต้มตัดข้างนะครับของทางฝั่งเดินหลังนะครับ ก็จะเจอรูปทรงประมาณนี้นะครับถึงตรงนี้เขาก็เดิน สิบมาสิบสี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นเป็นทรง ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามตามนี้นะครับเขาก็เจ็ดไปสิบแล้วเราก็ขึ้นตั้งสามเหลี่ยม ทีนี้คำถามที่ผู้สอบถามส่งเข้ามาก็คือเป็นกรณีที่เขาเดินสิบมาสิบห้าอย่างนี้นะครับ เขาเดินสิบมาสิบห้าเราจะต่ออย่างนี้เลยได้ไหม เพราะถ้าต่อแล้วเราจะต้องโดนกินฟรีอ่านี่คือคำถามนะครับเดินกินฟรีสองมาหกก็ได้หรือว่าสองมาเจ็ดก็ได้อ่า วันนี้ก็ยินดีนะครับที่จะทำซีรีส์ชุดนี้ให้ดูนะครับว่า ก็เขาบอกตรงนี้เลยว่าเราต่อสองได้เลยนะครับ เราต่อสองไปได้เลยเราโดนกินแน่ๆแหละแต่ว่าเรามีทางแก้นะครับ เอาเป็นเขาต้องกินสองมาหกก่อนเนาะ สมมติว่าเขาขึ้นสองมาหกนะครับ ก็ให้เราขึ้นทางนี้ไปพอเขากินมาเราก็ ต่อไว้อีกทีหนึ่งนะครับต่อไว้อีก ทีนี้ เขาก็จะมี แยกต่างๆเกิดขึ้นตรงนี้เอา ที่นิยมเดินที่สุดก็คือหนึ่งมาหกนะครับแต้มนี้ หนึ่งมาหกปุ๊บ เราก็ขึ้นไปเขาก็หกมาสิบนะครับ เราก็เส้น แล้วเราก็ไปเข้าฮอตนะครับ ไปเข้าฮอตเขาลงมานี่สิบเก้ามายี่สิบสามนะครับ เราก็ลงไปนะครับทีนี้เขาสิบเอ็ดมาสิบห้า เราก็ลงไปเข้าฮอต เขา มาสิบแปด เราก็หกไปสองไปขวางสองตัวนี้ไม่ให้ออกให้ออกมาช้าๆหน่อยนะครับเขาสิบแปดมายี่สิบสอง เราก็มากินฟรีเขาก็ต้องเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ขยับตัวนี้มาเข้าฮอตตรงนี้นะครับ มายี่สิบห้าปุ๊บเราก็ขึ้นสามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับ จากนั้นเขาก็ขึ้นสมมติว่าเขาเข้ายี่สิบห้ามายี่สิบเก้าเลยเราก็ต่อเลยนะครับ เราก็ต่อมานี่ปุ๊บ ไปตกมาเลขสิบสี่เขาขึ้นมาปุ๊บ พอเขาขึ้นมาตรงนี้เราก็ไป สิบสี่ไปสิบนะครับ เขาสิบเอ็ดมาสิบห้าเราก็ขวางไว้ก่อนนะครับเราจะเพิ่งไปเข้าฮอตเราขวางไว้ก่อน อ่านี่โอเคจิน มันซึ่งมันจะชนะเลยเพราะว่ามันทำให้ตัวนี้เสียเสียฟรีตรงนี้นะครับเสียฟรีไป อันนี้เราก็จะชนะเลยนะครับ สำหรับแต้มนี้เนาะทีนี้ <coughs> ย้อนมาตรงนี้ อ่าเขาเขายื่นให้กินยี่สิบสามมายี่สิบหก อ่าทีนี้เขาหนีมานี่นะครับ เขาหนีมาเราที่นี้เรา ขึ้นสามสองมายี่สิบเจ็ด ทีนี้เขาไม่เข้าฮอตอ่าถ้าเขาถ้าเขาเข้านี่ก็ก็ตายอย่างนี้เนาะเขาจะโดนสอง เขาจะโดนสองอย่างนี้นะครับถ้าเขาเข้าฮอตเลย ถ้าเขาเข้าตานี้นะครับทีนี้สมมติว่าเขาไม่เข้า เขาเดินแปดมาสิบสองนะครับ ก็ให้เราเดินสิบสามไปหกไปขวางทางไว้ เพื่อล็อกล็อกเป้าในการฆ่าฮอตนะครับ ไปหกปุ๊บเขาลงมายี่สิบห้ามายี่สิบเก้าปุ๊บเราก็ หกไปหนึ่งเพื่อเตรียมฆ่าฮอตนะครับ ถ้าอยู่ทางนี้เขาก็โดนต่อสองอย่างนี้ทีนี้เขาก็ต้องเลยเลยต้องโยกฮอตโยกฮอตมาทางนี้นะครับ เราก็หนึ่งมาสิบห้าให้กินเลย กินไปเลยนะครับยังไงก็ไม่ทันนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องเสียฟรีอ่า เสียฟรีอยู่ดีอ่าตัวนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ แพ้เราไป สำหรับแต้มนี้ ทีนี้ มาดู ย้อนมาหลังนิดหนึ่งหลังจากที่ เราเดิน เราต่อเนาะ เราต่อเข้าไป เข้ามากินปุ๊บ ต่อนะครับ ทีนี้เดินหนึ่งมาหกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราเดินยี่สิบสอง สิบแปดทีนี้เขาเดินหกมาสิบเหมือนเดิมเราก็เส้นไปนะครับ เราก็ไปตัวนี้ ทีนี้เขาก็ลงมายี่สิบเก้ามาสิบสาม พอยี่สิบเก้ามาสิบสามปุ๊บเราก็ขึ้น สิบสี่ไปเก้านะครับ เขาสามมาเจ็ด แล้วก็เก้าไปหก มันก็จะออกแต้มคล้ายๆกันนะครับเจ็ดมาสิบ แล้วก็หกไปหนึ่ง เราอย่าไปนี่นะครับ ไปนี่ไม่ได้เราเออไปก็ไปก็ได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ไปอย่างนี้เขากินอย่างนี้ได้แต่ว่าเขาอาจจะมีโดดร่มได้ สมมติว่าถ้าเราถ้าเราไปอย่างนี้เนาะเขาอาจจะล่มอย่างนี้ได้ พอเรากินนี่ก่อนเราก็จะโดนล่มอย่างนี้โอเคอันนี้ไปไม่ได้นะครับ กรณีที่เขาเดินเจ็ดมาสิบ เขาเดินเจ็ดมาสิบแล้วต่อเราต้องหกไปหนึ่งนะครับ หกไปหนึ่งทีนี้ <coughs> เขาไม่มีจังหวะเดินรอ เดินรอเพื่อฆ่าฮอตเราเขาก็ต้องเดินสิบเอ็ดเป็นสิบห้าอุดไว้ก่อนนะครับ เราก็หนึ่งไปห้านะครับ สิบห้ามาสิบแปด ห้ามาหนึ่งย้อนมากินเหมือนเดิม สิบมาสิบสี่นะครับ เราก็หนึ่งมาสิบห้าซะตัวนี้ก็ ถึงตรงนี้ก็ชนะแล้วนะครับถึงสมมติว่าเขาต่อ เขาต่อยันมาอย่างนี้เราก็กิน ไปอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับตัวนี้หนีมาเข้าฮอต พอตัวนี้หนีมาเข้าฮอตเราก็ เตรียมฆ่าฮอตแค่นั้นเองนะครับ เขาหนีมานี่ก็ฆ่านี่นะครับ เขาหนีมานี่ก็ฆ่านี่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป โอเคนะครับสำหรับแต้มนี้ ย้อนมาอีกนิดนึง ต่อเข้าไปนะครับ เดินหนึ่งมาหก ยี่สิบสองมาสิบแปดนะครับหกมาสิบเหมือนเดิมแล้วก็เส้น แล้วก็ฉีกออกไปสิบแปดไปสิบสี่ ทีนี้สมมติว่าเขาขึ้นสามมาเจ็ดเขาขึ้นสามมาเจ็ดบ้าง สามมาเจ็ดแล้วก็สิบสี่ไปเก้านะครับ เจ็ดมาสิบ ลงไปนี่ พอลงไปนี่ปุ๊บเขาลงมานี่ ทีนี้จังหวะนี้เราเข้าฮอตไม่ได้นะครับเราเข้านี่เราเขาก็จะขยับมานี่นี่ก็เรียบร้อยนะครับหรือเราเข้านี่เขาก็จะขาฮอตตรงนี้เขาเราเข้าไม่ได้ อพอเราเข้าไม่ได้ปุ๊บ ให้เราเดิน สามสิบมายี่สิบหกก่อนนะครับ เขาก็จะขยับสิบมาสิบสี่ เราก็ค่อยเข้าหกไปหนึ่ง หกไปหนึ่งปุ๊บเขาก็หนีออกมานี่ สี่มาสิบเจ็ดแล้วเขาก็ ตัวนี้มานี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ขึ้นสามสองมายี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วเขาก็ลงมานี่พอลงมานี่ปุ๊บเราก็จะ ขึ้นยี่สิบหกไปยี่สิบสาม ล็อกเป้าเพื่อฆ่าฮอตนะครับระหว่างนี้ ตัวนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้ก็จะขึงอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะรอฆ่าฮอตตัวนี้ได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับทิศทางการเดิน ทีนี้ <coughs> เรามาย้อนดูตำแหน่งนี้นิดหนึ่งนะครับย้อนไป ไกลๆหน่อย โอเคย้อนมาไกลนิดหนึ่งนะครับเราก็ต่อเลยนะครับ ต่อกิน ไปสิบนะครับ เขาก็สองมาหกเราก็ไป กินไปตาที่สิบเก้านะครับ ทีนี้สมมติว่าเขาเดินสามมาเจ็ดบ้างเขาไม่เดินสองมาหกเราก็ไปยี่สิบสองไปสิบแปดนะครับ เขาเจ็ดไปสิบ ให้เราเส้นทางนี้ทีนี้ให้เส้นทางนี้แล้วก็ไปนี่นะครับ เขาสิบแปดมายี่สิบสามเราก็เบียด ตัวนี้หนีนะครับ แล้วก็ลงไปแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเราจะชนะ เพราะว่า ถึงเราน้อยกว่าตัวหนึ่งแต่ว่าเราเรา ไปได้ไกลกว่าแล้วนะครับสิบมาสิบห้า สามมาสิบสี่มาไล่กินตัวนี้นะครับ สิบห้ามาสิบแปดมาอุด สิบสี่มาสิบเจ็ดนะครับ สิบหกมาสิบเก้าตัวนี้ก็มานี่มาขึงสามตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ หนึ่งมาหก อันนี้ก็ไปขึงตัวนี้นะครับ สิบเก้ามายี่สิบสี่ สิบเจ็ดไปยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกปุ๊บ ยี่สิบสี่ไปสิบเจ็ดอ่ากินตัวนี้ปุ๊บ ก็มานี้ก็แพ้เลยนะครับเพราะว่าโดนค่าฮอตนี้ก็จะแพ้ไป นะครับ ตัวนี้ก็จะแพ้ไป เดี๋ยวย้อนมานิดหนึ่งนะครับจังหวะที่เดิน หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วเขาเดิน เขาเดินสามมาเจ็ดเนาะสามมาเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเราก็ขึ้นไป เขาเจ็ดมาสิบเราก็เส้น แล้วก็ออกไปทางนี้เหมือนเดิมนะครับทีนี้เขาเดินแปดมาสิบสองเขาไม่ลงมาทางนี้ เราก็หลบก่อนนะครับ ลงเขาลงมาบ้างลงมาทางนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็ไปเข้าฮอต เขาลงมานี่ เราเข้ากินนะครับ พอเข้ากินเขาก็จะหลบ พอหลบปุ๊บเราก็ไล่กิน นะครับไล่กินเขาเดินสิบมาสิบสี่แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับตัวนี้ชนะแล้ว สิบเก้ามายี่สิบสี่ปุ๊บเราก็มาไล่กินซะนะครับ อย่างมากก็คงจะเส้นตัวนี้มานี่แล้วก็ลงมานี่แล้วก็เรา เราก็มาดึงสายยาวรอค่าฮอตแค่นั้นเองอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอาเดินสามมาเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาหลายๆแยก เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาได้นะครับเดินสามมาเจ็ด ยี่สิบสองมาสิบแปดนะครับ เจ็ดมาสิบเส้น สิบเก้ามาสิบหกนะครับ ทีนี้เดินสิบมาสิบห้าให้เราเบียดเลย เราก็เบียดไปเขาก็หนีนะครับอันนี้ยิ่งยิ่งแต่จะแพ้เร็วนะครับตัวนี้ สิบแปดมายี่สิบสาม แปดไปสี่นะครับ สิบห้ามาสิบเก้าก็สี่มาสิบห้าก็จบแค่นี้ก็จบแล้วนะครับนี่ก็จะชนะไป นะครับทีนี้ย้อน ย้อนมาอีกสักนิดนะครับ เบี่ยงไปนะครับจังหวะนี้ที่เบี่ยงไป สองมาหกปุ๊บ แปดไปสิบเก้านะครับ สมมติว่าเขาเดินแปดมาสิบสองบ้างทีนี้แปดมาสิบสองให้เราเดินยี่สิบสองมาสิบแปดนะครับ สิบเอ็ดมาสิบหก เข้ากินเราเราก็หลบไป เราไม่ให้กินฟรีนะครับเขาลงมานี่ เราดักทางไว้ก่อน แล้วเขาก็ไล่ตามมาตัวนี้นะครับเราก็เข้าไปยึดตัวนี้สองตัวไม่ให้ขึ้นได้ มาทางนี้เราก็ขึ้นไปเตรียมตั้งต่อถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อเลยนะครับแต่ถ้าเขาเดิน เขาเดินมานี่มายี่สิบสี่นะครับ ให้เราไปสิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะลงมานี่นะครับตัวนี้ก็ไปตัวนี้ก็ลงมานี่ตัวนี้ก็ไป ตัวนี้ก็ลงมานี่นี่ก็จะมาเข้าฮอตแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากครับโจทย์นี้ เขาก็จะเข้ากินให้เราให้กินสองไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป ย้อนมานิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บ เราต่อเนาะ ทีนี้เขาเดินแปดมาสิบสองเหมือนเดิม ทีนี้เขาเดินหนึ่งมาหกบ้างเขาเขาไม่เบียดนะครับ เราก็เบียดก่อน เขาอุดทีนี้ เขาอุดปุ๊บเราก็ขึ้นไปนี่สามสิบมายี่สิบหก สิบสองมาสิบหกนะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสาม เขาฉีกมานี่เราก็ไปทางนี้นะครับ สิบเอ็ดมาสิบหก ไปนี่นะครับ ไปมาสิบสอง เข้ากินอันนี้เขาหลบนะครับ สิบมาเจ็ด ต่อไปนี่ เข้ากินเข้ากินหลบหลบปุ๊บจับกินฟรีแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ ทีนี้เรากลับมาแยกใหญ่นิดนึงนะครับเรากลับมาแยกใหญ่อีกครั้ง ว่าจะมีแนวทางอีกสักหน่อยไหมอ่าโอเคนะครับต่อขึ้นไป อ่าทีนี้เขากิน เมื่อกี้เขาเข้ากินสองมาหกเนาะ ที่ผ่านมาทีนี้เรามาเข้ากินสองมาเจ็ดบ้าง สองมาเจ็ดให้เราใส่ให้ตัวนี้กินอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอ่ากินหนึ่งมาสิบ แล้วเราก็ขึ้นไปตัวนี้นะครับ เขาสิบมาสิบสี่ขวางทางเราไว้ก่อน เราก็แทรกเลยนะครับเขาหลบหลบปุ๊บเราก็ ไปทางนี้นะครับเราจะเพิ่งแทรกเข้าไป ทีนี้เขา แปดมาสิบสอง แปดมาสิบสองบ้างทีนี้ <coughs> เราก็ขึ้นยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับ เขาเจ็ดมาสิบ เราไปทางนี้นะครับ เขาลงมานี่เราก็ ไปนี่ ทีนี้ถ้าเขามานี่เราก็จุกเข้าไปนี่อันนี้เขาหมดเลยนะครับแต่ถ้าเขาต่อ เขาต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาแทรกเข้ามาเขาแทรกเข้ามาอย่างนี้นะครับ พอเขาต่อเสร็จเขาแทรกเข้ามาทีนี้ เราก็เดิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เขาแทรกเข้ามาทีนี้เราเดินต่อลิงนี้เลยดีกว่านะครับต่ออย่างนี้เลยจะได้หลุดเข้าฮอตไปเลยนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็หมดเลยนะครับถ้าเขาแทรกมาลักษณะลักษณะนี้หมดเลย แต่ถ้าเขาต่ออีกแบบหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะต่อ สิบสองมาสิบหกเขาขึ้น พอเราขึ้นสามสองมายี่สิบแปดเขาต่อสิบสองมาสิบหก เรากินไปอย่างนี้ทีนี้เขาลงมายี่สิบสองมายี่สิบห้าก่อนเสร็จแล้วเขาค่อยแทรก แทรกสิบมาสิบห้าแล้วให้เราออกแปดไปสิบสี่สิบแปดสิบสี่อย่างนี้นะครับเขาลงมาปุ๊บเราก็ ลงไปนะครับเขา มายี่สิบสามทางนี้เราก็ลงไปนะครับ เขาเตรียมมาเข้าฮอตทีนี้เราก็เข้าหกไปสองเพื่อไล่กินนะครับ เขาหนีมา พอยังกินไม่ได้เขาหนีมาปุ๊บเราก็ สองมาสิบเอ็ดไล่มาทางนี้นะครับ เขาหนีมาทางนี้ เราก็สิบเอ็ดมาสิบห้านะครับ พอเขากินไม่ได้เหมือนเดิมลงมาทางนี้ปุ๊บเราก็ไล่สุดท้ายก็ต้องเสียฟรีเพราะว่าเข้ากินได้ก็ตายคืนนะครับ ตายเหมือนเดิมเพราะว่าโดนกินคืนนะครับ ทีนี้ย้อนมานะครับ เขากินสองมาเจ็ดเนาะเราเดิน ให้กินนะครับเราเดินให้กินเหมือนเดิม ทีนี้เราก็เดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามนะครับ สิบมาสิบสี่นะครับ ยี่สิบสองมาสิบแปด สมมติเป็นกรณีที่เขาเดินสิบมาสิบสี่นะครับยี่สิบสองมาสิบแปดไล่เลยแล้วเขาเดินสิบสี่มาสิบเจ็ด อ่ายี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ แปดมาสิบสอง ยี่สิบสี่มาสิบแปดนะครับ ทีนี้สิบเอ็ดมาสิบหก ให้เราเดินไปนี่สิบเก้ามาสิบห้า สิบหกมาสิบเก้านะครับ ให้เราเดินสลับอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องกิน เขากินอย่างนี้เขาไม่คุ้มมีแล้วเขาต้องกินตัวนี้และเราก็จะได้กินไปตาที่สิบห้านะครับ เขาลงมานี่ ตรงนี้เราก็ไปนะครับ เขาลงมานี่เราก็ไปเขาลงมานี่ปุ๊บเราก็ต่อ อันนี้เราก็จะชนะไปนะครับเพราะว่าเราได้กินสอง หักศอกตัวนี้นะครับ ย้อนมาอีกนิดนึงนะครับ ย้อนมาแยกใหญ่จะได้เข้าใจนะครับ เข้ากินหนุนไปนะครับ ทีนี้ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามทีนี้สมมติว่าเขาเดินสิบเอ็ดมาสิบห้า มาตัวนี้นะครับเราเดิน ยี่สิบสามไปสิบแปดไปค้ำไว้นะครับ ยี่สิบสามมาสิบแปดจังหวะนี้ เป็นกรณีที่เขาขึ้นแปดมาสิบเอ็ดก่อนนะครับแปดมาสิบเอ็ดเราก็ขึ้นยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ สามมาแปดนะครับ เออสามสิบ สามสิบยี่สิบห้า มานี่นะครับ สามสองมายี่สิบเจ็ด ลงมานี่นะครับเราก็ขึ้นไปยี่สิบ ถ้าเขามานี่เขาจะโดนต่อสองอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ต้องเดินสิบห้ามาสิบเก้า เราก็ต่อสองไปทางนี้นะครับ เราก็กิน เรากินไหนดีเอ่ย เรากินยี่สิบสองไปหกดีกว่าอันนี้สวยดีเพราะว่า ยังไงซะเขาก็ต้องแทรกไม่ได้เขาเสียฟรีเขาต้องอุดพออุดปุ๊บเราเขาเราจะได้เข้ากินตัวนี้เราก็จะชนะนะครับ อันนี้จะสวยงามกว่า ทีนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ มือไปโดนบ่อยโทษทีนะครับขออภัยตรงนี้มันเดินแปดมาสิบเอ็ดตัวนี้นะครับ เราก็เดินยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ เขาสามมาแปดอุดเหมือนเดิมนะครับ สามสิบยี่สิบห้า แปดสิบสองนะครับ สามสองมายี่สิบเจ็ดสิบสองมาสิบหกเราก็เดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบ ทีนี้สมมติว่าเขาเดินสิบมาสิบสี่ต่อออกไปทางนี้นะครับ ทีนี้เขาเดินสิบหกมาเก้า มาทางนี้นะครับ เราก็ลงไปเขาก็เข้ากิน เก้ามายี่สิบสี่เราก็ไปนี่นะครับ กินปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ เดินไหนดีเอ่ยเราเดินหกไปสองดีกว่าให้เขาเข้ากินนะคิดอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีช้อยว่าถ้าเข้ามานี่เราก็ต่อนี่ เราก็จะได้กินสองเขาได้กินหนึ่งเราได้กินสอง แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อนี่มันมีมันมันหลบไม่พ้นนะครับพูดง่ายๆว่าตัวนี้มันติดกลอยู่มันหลบไม่พ้นนะครับโอเค อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเขาอุดเจ็ดมาสิบเอ็ดล่ะอุดเจ็ดมาสิบเอ็ดให้เราขึ้นสามสิบยี่สิบหกนะครับ เขาก็สามสิบยี่สิบหกปุ๊บเขาก็จะออกมานี่คล้ายๆแต้มเดิมนะครับ เราก็ขึ้นไปสามสองยี่สิบเจ็ด สิบสองมาสิบหกนะครับ เราก็ไปสิบแปดไปสิบสี่ต่อฉีกไปทางนู้นเลยครับตกหมายเลขสิบสามเลย สิบห้ามาสิบแปดนะครับ ดูถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นชัดแล้วนะว่าเราจะชนะนะครับ สิบหกมาสิบเก้า สิบหกมาสิบเก้าปุ๊บเราก็เดินเก้าไปหก ทีนี้ก็จะตั้งลำสิบเอ็ดมาสิบห้า เราก็หกไปหนึ่งซะนะครับเดินสามมาแปดก็โดนสามอย่างนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับชนะไป ทีนี้ย้อนมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ย้อนมาอีกสักนิดหนึ่ง กินปุ๊บกินลงไปนะครับ ยี่สิบหกกินไปตกหมายเลขสิบ สองมาเจ็ดก็สายไปนะครับ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นสิบเอ็ดมาสิบห้าเสร็จแล้วเราก็ขึ้นยี่สิบสามมาสิบแปด ทีนี้เป็นกรณีที่เขาเขาเดินหนีสมมติว่าเขาเดินหนีอย่างนี้เราก็แทรกไปเลยครับ เขาก็สิบมาสิบสี่ ตัวนี้ยิ่งยิ่งจะทำให้เขาแพ้เร็วนะครับ เขาอาจจะมาสลับได้จังหวะนิดหน่อยนะครับกินมาสิบสี่ เราก็เดินสิบห้าไปสิบแค่นี้ก็หลุดนะครับเห็นไหมว่ามันหลุดแล้วนะครับ สิบเก้ามายี่สิบสามสิบไปหก สิบสี่มาสิบแปด หกไปสองทีนี้มานี่ ตรงนี้ก็มานี่ก็จะเส้นเรานะครับ แล้วก็มาขึงนี้เราก็จะเข้า แต้มคล้ายๆแต้มเดิมตั้งแต่ต้นวิดีโอนะครับเข้าคล้ายแต้มเดิม พอเขาเดินยี่สิบสองมายี่สิบห้า ยี่สิบสองมายี่สิบห้าเสร็จปุ๊บ เราก็จะเดินสามสองมายี่สิบเจ็ดมาค้ำไว้ก่อนเตรียมต่อถ้าเขาเข้าเลยก็ตายถ้าเขาเข้านี่เขาก็แพ้เลยเข้านี่เพราะว่าเราจะดึงมานี่แล้วก็ต่อสองคืนนะครับ แต่ถ้าเข้านี่ก็จะโดนโดนต่ออย่างนี้ไปก่อนก็แพ้เหมือนทางต้นวิดีโอนะครับ ต้นวิดีโอทีนี้เขาเดินเดินแปดมาสิบเอ็ด เราก็ลงไปนู่นไปเตรียมดึงสายยาวเตรียมฆ่าฮอตนะครับ เขาก็ยังไม่เข้า เพราะถ้าเข้าปุ๊บเราก็ล็อกล็อกฆ่าฮอตเลยเพราะว่าเขาหนีไม่ออกนะครับตัวนี้เขาก็หนีไม่ออก ทีนี้สมมุติว่าเขาว่าเขาไม่เข้า เขาเดินสามมาแปด ก็ให้เราเดินหกไปหนึ่งไปค้ำสายยาวไว้นะครับ แปดมาสิบสอง ก็หนึ่งมายี่สิบสี่นะครับ หนึ่งมายี่สิบสี่ สิบเอ็ดมาสิบหก สิบเอ็ดมาสิบหกปุ๊บเราก็ไปกดให้เขารีบเข้าเลยถ้าเข้าก็ต่อถ้าเข้านี่ก็ต่อแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเข้ายี่สิบห้ามายี่สิบเก้า เราก็เดินมายี่สิบสองนี่ก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็โดนตัวนี้สองตัวนี้ค้ำอยู่นะครับ กลับมาแยกใหญ่นะครับเรากลับมาแยกใหญ่อีกครั้งหนึ่ง มาตรงที่ต่อนะครับว่า หลังจากที่เราต่อต่อเสร็จแล้ว กินอะไรเขาทำอะไรได้อีกบ้างเขาเดินตรงไหนได้อีกบ้างนะครับแล้วเราจะมีทางแก้ยังไงสมมติว่าเขาเดินสิบเอ็ดมาสิบห้านะครับให้เราขึ้นยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ แปดมาสิบเอ็ด เจ็ดไปยี่สิบสามนะครับ สิบเอ็ดมาสิบหก เราก็เข้ากินเลยนะครับ ถ้าเข้ามาลักษณะอย่างนี้แล้วเราแล้วเขาเข้ากินสองมาเจ็ดอย่างนี้นะครับ ให้เราไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ต่อ ต่อขึ้นไปเขาก็จะหลบมาทางนี้นะครับ เราก็มานี่ถ้ามานี่เราก็ปิดนี่ชนะเลยนะครับแต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่ออันนี้แค่นี้ก็หมดหมดแล้วนะครับตัวนี้ เดินมาอีกครั้งหนึ่งสิบเอ็ดมาสิบห้านะครับ หลังจากที่ต่อเสร็จขึ้นสิบเอ็ดมาสิบห้า เรายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ทีนี้ขึ้นสองมาเจ็ดกินฟรีเลย ถ้ากินฟรีฟรีเลยแล้วก็ไปนี่นะครับให้เขากินตกมานี่ ทีนี้เราก็เดินยี่สิบสามไปสิบเก้ากินเขาก็จะกินด้วยนะครับ ตัวนี้ก็หมดเร็วนะครับเพราะเราก็จะไปนี่ เพราะว่าเขามานี่ไม่ได้มานี่ก็เข้าฮอตมานี่ก็เข้าฮอตเขาก็ต้องเข้ากินพอเขากินเราก็ต่อไว้แค่นั้นเองก็ชนะแล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลังจากที่เราต่อเสร็จ เขาขึ้นสิบเอ็ดมาสิบหกออกไปเป็นแนวโจรเขายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับ เขาแปดมาสิบเอ็ดเราก็เจ็ดไปยี่สิบสาม เขาเข้ากินฟรีนะครับเขาเข้ากินฟรีเราอย่างนี้ มาให้เราเดินสองมาสิบ สองมาเจ็ดนะครับให้เขากินมาอย่างนี้แล้วก็เบียดพอเบียดเขาก็หลบ แล้วก็เบียดเข้าไปเขาก็ หลบออกมานะครับ ทีนี้เราก็เบียดขึ้นไปทางนี้นะครับ เขาก็หนีอีก พอหนีปุ๊บเราก็ลงไปนะครับ ทีนี้สิบเก้าลงมายี่สิบสาม เราก็ไปทางโน้นนะครับตัวนี้ลงมาเพื่อจะมาเข้าฮอตเราก็เข้ากินทางนู้นก่อนนะครับ ทิ้งกินทางนู้นก่อน อทีนี้ตัวนี้มานี่ปุ๊บเราก็กินมาเลยนะครับ ถ้าตัวนี้เข้าฮอตก็เรียบร้อยนะครับก็แพ้เลย นี่ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับชุดนี้ ทีนี้ เดินสิบเอ็ดมาสิบหกอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกสักหน่อยเพื่อความชัดเจน สิบเอ็ดมาสิบหกนะครับสิบแปดยี่สิบสี่ แปดมาสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับ ทีนี้ถ้าแทรกกินเรา เราก็อุดนะครับ อุดปุ๊บสองมาเจ็ดกินฟรีเรา ถ้ากินทางนี้เราก็ต่อเหมือนเดิมนะครับถ้าสมมติว่าเขาเข้ามานี่เราก็ต่อเหมือนเดิมเรามีทางออกตลอดนะครับแต่ถ้าเขาเดินสองมาเจ็ด สองมาเจ็ดเราก็ยี่สิบสองมาสิบแปดต่อไปทางนู้น นะครับต่อไปอย่างนี้ ทีนี้สิบเอ็ดมาสิบห้าเราก็สามสิบยี่สิบหก สามมาแปด ไปทางนี้นะครับ แปดมาสิบสองยี่สิบสามสิบเก้าก็กินฟรี ถึงตัวนี้ก็ชนะแล้วนะครับไม่มีทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะชนะไปโอเคนะครับ ถึงมานี้ได้ก็ก็ไม่ทันเกมอยู่ดีนะครับ มานี่ปุ๊บก็ไล่มานี่ปุ๊บก็มาบีบทางนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ สำหรับการตอบคำถามชุดนี้ก็คือต้นคำถามก็จะเป็นรูป ที่เราเล่นมาตรฐานแล้วโดนโดน ห้าแต้มตัดข้างนะครับห้าแต้มตัดข้าง เขาเดินลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็ตัดข้าง เสร็จแล้วเราขึ้นอย่างนี้เป็นห้าแต้ม เข้ามาแล้วเขาขึ้นเราขึ้นทรงสามเหลี่ยมแล้วเขาขึ้นเป็น เตรียมเตรียมยิงเข้ามานะครับ เราก็ต้องตัดเข้าไปคือความกังวลของคนผู้ส่งคำถามเข้ามาก็คือว่า เมื่อยิงไปแล้วจะโดนเขาเข้ากินฟรีเราจะเล่นยังไงแค่นั้นเองนะครับส่วนวิดีโอชุดนี้ก็จะได้ทำบรรยาย ดังกล่าวมาแล้วนะครับหากมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่ส่งคำถามเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตาม และทุกๆกำลังใจขอบคุณครับ